ไอสัตว์กูเพิ่งดูสเนปเล่นขนาดนี้อยู่
แบบนี้อีกแล้วเหรอ
นี่คือด่านอะไรอ่ะอ้าว
ว้าว
นี่คือด่านอะไรอ่ะไม่ได้มอง
ด่านด่านด่านแห่ง
มันเหม็นเน่าพี่
ด่าน
ด่านอ๋อด่านด่าน
ด่านแห่งแคมป์อะ
ด่านด่านที่กูได้สองพันห้าเมื่อกี้ใช่ปะอ๋อโอเคโอเคโอเคแตกเลยแล้วกัน
ด่านขวานแดงอะ
ตัวอะไรวะพี่
วิกล่องใช่ไหม จะไปรู้ไหมอะอยู่กับเชอริล
เฮ้ยลีเจียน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 
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อปิกนิกปิกนิก
เชี่ยแมปเล็กจัง
อุ้ยเลือดเต็มหน้าจอ
เนื้อแต่หน้าจอ
มีหัวหมูไหม
ไม่มีเขาตีเขาตี skill พี่ยังไม่ได้ตีแบบไอ้นั่นอะ The Legion วะหนูว่าเขามีความบาดหมางว่ะซ่อมสองคนแล้วมา
มันก็ติดไม่ใช่เหรอ ความบาดหมางเราก็ซ่อมสองคนนะ
ก็ลองดูนี่ปั่นปั่นปั่นสองก็ลองดู
เขามีธนาทวยอะ
แนะนำตัวดีกว่าอีกคนหนึ่งชื่อโบ
โอเค อะไรครับ
ต้อนรับน้องใหม่ดีกว่า
เบดเมนต์อยู่บ้านเล็กคือ
เบดเมนต์ก็มีที่เดียวไม่ใช่หรือ
โอ้โหเครื่องเครื่องแบบ เดี๋ยวนะ เครื่องด้านซ้ายมีแค่สอง
รอถ้างั้น
ตรงกลาง สองสามเครื่อง
โอ้ ตรงกลางกี่เครื่องนะ สองเหรอ
กลางกลาง
มีรูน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 
รู้เรื่อง
ฮะมีด้วยเหรอเออเมื่อกี้กูไม่ได้ปล่อยปั่นยับ
รู้เรื่อง
เออรูอยู่หน้าฮุก
ทำไมไม่เอา
อ้าวกูกูสินะ
รู้เรื่อง งั้นไม่ช่วยนะ
ผมมาช้าไปอ่ะ
ปล่อยแห้งปล่อยแห้งปล่อยแห้ง
เออ
หน้าฮุกเหรอไหนวะ
ใช่ตรงรถเคนรถเคน พี่พี่พี่ช่วยก่อน
ถ้าช่วยแล้วมันมามันก็ไม่ได้ช้าเหรอวะ
ไม่มีกั้นหน้าต่าง
งั้นเธอไปก่อนไปเธอไปชาร์จเองเลย เธอไปชาร์จเลย
ซ่อมอยู่ ข้างบ้านเล็ก ตรงแถวแถวคุกเมื่อกี้
ฝั่ง ฝั่งซ้ายมีสองเครื่อง
อยู่แล้วหมูอยู่แล้วแล้วหมูละ
เดี๋ยวขอดูขอดูแมปก่อน
โอเค หนูซ่อมอยู่ใกล้ๆเล้าหมูเลยถ้าเดินถ้าเดินตามมาหน่อยตรงบ้านเล็กอะ
เอางี้นะ ถ้าเกิดว่าบ้านเล็กอ่ะคือตรงกลางใช่ไหมตรงกลางอ่ะมีบนกลางล่างอ่ะ
ไม่หายโทเทมย้าย
สามเครื่อง โอ้ จะฮิวไหม ไม่ฮิวเด้อ เอ๊ะยังไงกันแน่ คือมีรูนนะ ให้เขาจิ้มดีกว่าให้เขาจิ้มดีกว่าให้เขาจิ้มดีกว่าเดี๋ยวพี่ออกไป
น่าจะวนแล้วอ่ะตอนแรกอะ
เดี๋ยวพี่ออกไปโชว์เขา เวลาเขามา โอ้โห
ตรงไหนอะพี่เมสเหรอในเมสเหรอ
ใช่พับไม้ไปสองแผ่นนะไม้ในแมทเนี้ยกับไม้แล้วแล้ววัวไปสองแผ่น
ที่พี่ลบอะ ปล่อยเครื่องไม่ได้ด้วยว่ะโคตรแย่แล้วเครื่องไม่เสร็จด้วยธานา
ตรงตรงที่มีโทเทมอันหนึ่งอะแต่ว่าไม่ใช่รูน
ต้องแกะเลยไม่ได้ว่ะไม่เสร็จว่ะเครื่องไม่เสร็จว่ะพี่พี่อ้ำเห็นเครื่องที่หนูซ่อมใช่ไหม
เห็นเห็น
ปั่นไปนะปั่นไปนะ
เฮ้ยไม้ไปไหน
ได้ได้ได้พี่พี่ช่วยปั่นให้อ่ะปั่นอยู่ up and down up and down up and down ช่วยปั่นช่วยปั่น
โอ้โหเวน
ข้ามไปข้ามไปข้ามไปไปช่วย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 
งานอยู่ดีไม่มีไม้อ่ะ
อ้าวชิบหายละ หายละ
อ้าวแล้วอุ้มกูเฉย
มีอ๋อจะจะถามว่ามีลุกไหมเรียบร้อยปลาไม่มีลุกเรียบร้อยอีกคนนึง
ไม่เป็นไรหนูได้อยู่เฟสแรกมันน่าจะแขวนใกล้กันอ่ะ
เอ่อ
โอ้ไม่มีที่วนอ่ะไม้ก็ไม่ค่อยจะมีวิ่งมาไม่เจอไม้สักแผ่น
ชื่อ
ไม้อยู่หน้าเขาแมสอะยังไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอช่วยปลาเดี๋ยวให้ให้
วิ่งไปไม่ถึงไม้เลยแบบเอ้ากดไปมาทำไมเนี่ย
ให้ไปช่วยหน่อย
ตรงนั้นก็มีไม้ไม่ใช่เหรอ
โอเค
อ่ะวนอ่ะเมาเมาข้าวโพดอ่ะเมาข้าวโพดเมาข้าวโพดไป
เออกลับมากลับมากลับมาสอนหนูกลับมาสอนหนูช่วยได้ช่วยได้ตรงนั้นช่วยได้กลับไปแล้วเออบอลพาม
ขอ speed boost หน่อยขอ speed boost หน่อย
โอ้ยเออ
speed boost speed boost
เอาไปเป็น
จิ้มเออเออ
speed boost ตีกูตีกูตีกูขอ
ดำปีเลยกูอยู่ไหนเนี่ย
speed boost หน่อยเออมามามาไปไปกันเลยนะไปทำอะไรกันแล้วทำเลยเดี๋ยวพี่เล่นให้
<laughs> ไหนว่าแมปเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปที่โปรแกรมไฟ
<laughs>
เขาไม่ใช่หนหรือเปล่าอ่ะ
ก่อน
ไม่มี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 
ต้อง คนนี่ไม่รู้อ่ะโทเทมไฟอยู่ไหนนะ
ไม่มีชะงนไม่มีไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์โจ๊กอยู่เมื่อกี้ไม่มี
ทืบไปทืบไป
เอาละ
เอาล่ะ
เอาละเอาละกูทำอะไรต่อดีอะ
เดี๋ยวซ่อมไงพี่
โทโทโทเทมละกัน
เอ้าพี่ก็มาโทเทมนี่เหรอ
อ้าวเหรอไม่ฮิวละกันขี้เกียจ
เปล่าคือ คือมันจะมาแกะโทเทมไง
กูไม่ติดกูไม่ติด
เรียบร้อยหนูว่าต้องฮิวอ่ะไม่งั้นไม่ได้
เรียบร้อย ไม่ไม่เดี๋ยวปล่อยพ่อเอ้ยปล่อยปล่อยพี่ไม่ต้องฮิวคนอื่นฮิวไปเลย
กระดูกแตกหายแล้วครับ
หาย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 
เขาไปไหนอะ
ไปหาคนแก่เราเทมไปหาคนแก่เราเทมเขาแคส
โอเค
ฉันตายแล้ว
เธอเดินดิเธอเดินดิ
ปลาจะช่วยหรือพี่จะช่วย
เดินออกห่างๆอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
ให้หนูไปช่วย
ปลาจะช่วยหรือพี่จะช่วย
ให้หนูไปเองหนูมีบอลโล่
อ้าวได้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 งั้นพี่ปั่นไฟ
เขาอยู่ไหนอะพี่
เขาอยู่ข้างล่างครับ ตอนนี้เธอพวกตอนนี้ตอนนี้คนเจ็บอยู่ข้างบนข้างล่างแล้วคนกลาง
ฮะ
คนไม่เจ็บอยู่ตรงกลางมาได้มาได้ ไอคนเจ็บล่างมีปัญหา อ่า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 มองฟ้ามองฟ้าอ่ะ อ่ะติดเล่น
ฮิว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  พี่ว่าเขากลับมาเหรอ
ครับ ไม่หรอกเขาเล่นบ้านฟ้า
ไม่กลับมา
อันนั้นน่าจะตายแล้ว กำลังจะตายในไม่ช้านี้ ไหวไหมบอกมา
ไม่จะตายแล้ว
เดทฮาร์ดหรือเปอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
เปหมดแล้วอ่ะไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้วเหลือหมู
ไปไปเลยไปไปเลย
เออเอากูมา ชิ่งนะชิ่ง
ชิ่งไปหาปลาชิ่งไปหาปลา
ชิ่งมาหากูสินะ
โบอยู่ไหนวะฮิวมันไหม
อีกแล้วเหรือวะ
เทมตรงล้อหมูอ่ะ
ไม่เอาหนูเลยอ่ะ
เล้าหมู
เฮ้ย
เออคือคนที่ใช่
มาเมเทพเมเทพไม่มีไม้โอ้ my god
ไม่ใช่ขวาไม่ใช่ไม่ใช่ขวาใช้ไปแล้วนะ
ก็แม็กแม็กแม็กหลังพี่พับแม็กข้างๆน้องหมูใช่ไหมพี่พับไปแล้วแต่แรกอะ
เล้าหมูไม่มี มาอยู่ไหนวะเมเทพเหรอเมเทพ เครื่องเนี้ยเครื่อง
อยู่เมทึบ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 
เครื่องเนี้ย เครื่องเนี้ยอย่าปั่นให้เสร็จ
เครื่องนี้คือเครื่องไหน
เออเครื่องตรงล็อกเล้าหมูเมเทพอ่ะอย่าปั่นให้เสร็จตอนนี้อยู่
ไม่ไม่ไม่นี่ นี่เป็นแมท แอล ที ไม่ใช่แม็กหมู
ไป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 
กลัวไม้กลัวไม้กลัวไม้
มาข้อหมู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 
เออ
มาข้อหมูมาข้อหมูมาข้อหมูเลย
หนูวนไม้กับเขาอยู่พี่
โอเคได้ลุยคิวได้
หนูแตกหนูแตกหนูลงแล้ว
คือตอนนี้มันมีเครื่องบนขวาสามเครื่องเลย
เออ เฮ้ยทืบช้านี่ไม่เห็นทืบเร็วเลย
เก้า เก้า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 ไปเครื่องหนึ่ง
ทืบเร็วทืบเร็ว
ทืบช้าทืบช้ามาก
เก้าเก้าแม็กแม็ก
ปึกปักเลยนะปึกปักเลยนะ
เฮ้ยทืบหนูว่ามันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะเฮ้ยเขาไปเครื่องนั้นนะพี่เขาไปทืบ
เครื่องเครื่องพี่ปั่นเมื่อกี้เหรอพี่เก้าเก้าไว้อะปล่อยปล่อยกระทืบไปแล้วกัน
อันติไหมลูก
จะมาจอด้วยสักหน่อย
เอ้ยเขาเลือกคนที่ชัดเจนว่ะ
ทำไมเข้าคนนั้นวะ แล้วกูก็เจ็บอยู่กูไม่เข้าใจ
พี่จำได้ป่ะที่เขาเปิด
อย่าปาฮิวพี่หน่อย
skill มาแล้วพี่ล้มอ่ะ
ฮะ
จำได้ป่ะที่เปิด skill มาแล้วพี่ล้มอ่ะ
อ๋ออ๋อ <laughs> ไอ้ยังกูยังจำได้อยู่เลยกูยังงงเลย
<laughs> พี่ซ่อมไหมล่ะ
ฮะ
จะซ่อมหรือว่าจะฮิวก่อนฮิวก่อนก็ได้ อ่ะ
แล้วแต่
ซ่อมดีกว่าหนูว่า
เครื่องเนี้ยเครื่องนี้อย่าเสร็จ มันมีกลางกับขวาบนอ่ะถ้าเครื่องนี้เสร็จมันจะอยู่ตรงนี้
แตกแล้วผลไฟเลยกู
เอาไงพี่เครื่องนี้เสร็จไหมหรือไม่เสร็จ
เฮ้ยมีมีเก้าเก้าเครื่องหนึ่งนะไอ้เครื่องซ้ายซ้ายซ้ายอะไรวะซ้ายเล้าหมูอ่ะเก้าเก้าไปแล้ว
ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จ ฮะ
ซ้ายเล้าหมูอ่ะ
ไปแล้วหมู
ติดรถพี่ติดรถพี่
ติดไปแล้วติดไปแล้วพี่อ้ำ
ติดไปแล้วเหรอ ก็ไม่อกี้เก้าเก้าไว้ไงเครื่องหน้าประตูด้วย
หนูว่าหนูแตกว่ะ
เครื่องนี้ห้ามเสร็จ
ตาย
เครื่องนี้ห้ามเสร็จ
ปั่นคนเดียว
พี่
มา
ช่วยได้นะไปหาสองคนไปหาสอง
ไปพี่ไปให้เขาเห็นก่อนนะพี่ไปให้เขาเห็นก่อนพี่
พี่
คนไปหา
ไปให้เขาเห็นก่อน
แล้วหนูจะไปไหนอ่ะ เปิด skill อีกแล้วฮัลโหล
จิ้ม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 เขาจิ้มเขาจิ้ม
เดี๋ยวกลับจะกลับไปปั่นเครื่อง
ต้องมีคนไปช่วยน้องคนนู้นอ่ะ
มีมีมีกลับกลับกลับไปปั่นเครื่องเดิมไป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 ด้วยไปด้วยไป
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
อุ้ยหนูแตกอะเนี่ยไม่หรอ ลาก่อนทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ วันศุกร์
อะ
วันศุกร์
เหรอ แบบ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอาว่าบูเท
killer หาย
บูเทลว่ะเอาว่ะบูทะเลว่ะ
อะไรทำไมหนูทำไม
เอาว่ะสวย
เฮ้ยทึบเลย
เออ
คือถ้ายื้อเวลาได้สักสิบวิพี่จะไปช่วยได้
เออ
เขาหายใจรดต้นคอหนูพี่
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ไม่ทึบอยู่ไม่ทึบ
ชึบล่างซ้ายอ่ะนะ
ใช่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 
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ใช่ปะวะใช่เมนนี้ปะ
มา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 เออ ไปไปไปเขาต้องอติเขาต้องอติ พอพี่พอพี่เสร็จ
เออ มันต้องอติแล้วพี่เขาไม่อติแล้วว่ะพี่ เฮ้ย เฮ้ยหลุดแล้วเว้ยเฮ้ยใช่ไหม หลุดปะวะ
ไม่มีไม้นะตรงนี้ไม่มีไม้นะ
โอ้ my
เฮ้ยไปปั่นเครื่องเดิมได้ซ้าย
god
ทันเปล่าวะ
มืออ่ะซ้ายมือไปปั่นเครื่องซ้ายไปปั่นเครื่องซ้ายตรงข้อหมูอ่ะ
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ปั่นเครื่องซ้ายตรงข้อหมู
ได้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 อยู่ได้อยู่
พี่อยู่ตายแล้วนะทุกคน
มันแปดสิบเก้าสิบแล้วนะ
ทันทันทันเขาอยู่โอ เค
ทุกคนหนูตายแล้วใช้ชีวิตทุกคน
เครื่องไหนเก้าสิบนะ ไม่เป็นไรหรอก
เราจะไม่เม้นตัวเองนะครับเราจะปล่อยให้เราตายไปคาเครื่องเนี่ย รู้จักเซอร์สองพันยี่สิบเปล่า
จุก ตัวเบลอ
เออประตูโอเค
เปิดประตูที่ซ่อมเสร็จนะ
เปิด
วันวันที่ที่ไม่มีไม้วันที่ที่ไม่มีไม้กูแตก
ซ้ายมือ
เออแตกลาก่อนทุกคนไปเจอกัน
ลาก่อนทุกคนมีใครมาใกล้ๆเครื่องซ้ายยังอ่ะ
ไม่อ่ะ
ประตูซ้ายมืออ่ะ
ประตูตรงเครื่องติดอ่ะ
ประตูซ้ายมือ
มันมีประตูบนกับประตูซ้ายอ่ะ
เฮ้ยประตูเสร็จ
นี่ไม่ฮิวตัวเองเหรอ
ประตูเสร็จ
เออพี่พี่เซอร์สองพันยี่สิบ
ประตูเสร็จประตูเสร็จเปิดเลยแล้วกัน
ไปเลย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 พี่ผมผมโอเค
เอา บนเป็นบนบนบนไปไหนวะมันกลับไป
ผมโอเคผมโอเคผมโอเค
มันไปมันน่าจะไปอีกบานหนึ่ง
ก็ห้ามมันให้มันมา
เปิดทันหรือเปล่าล่ะให้มันมา
ฮิวแล้วก็ได้นะ
ต้องทันสิต้องทันสิ
อ๋อเหรออ๋อทันเหรออ่า
ฮิวเลยฮิวเลย
ไม่อยากรู้เป็นไงวะออกไปดูแล้วกันเอา
เออ ดี บี ดี ว่ะ killer เขาเป็นใครวะเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
คือ พอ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 อยาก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 เสี่ยงตาย
<laughs> เอาว่ะ
ฮิวเท่าไหร่หรอวะเนี่ย โชะเชะ
หนูว่าเขาไม่มาพี่หนูว่าเขาอยู่ประตูอะ
ถ้าถ้าไม่ได้ยินหัวใจคือไปละ เชี่ยไปละลาก่อนเจอกัน
เขาไม่อยู่แล้วพี่เชื่อดิเขาไปไหนแล้วไม่รู้อยู่เลยใต้อะ
จะฮิวปะแตะนิดเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บวกสาม บวก กล้าบวกสามแสดงว่าเข้ามาจริงๆว่ะเมื่อกี้
เออเขามาเขาต้องเช็คประตูโน้นนะตอนแรกอะ เออ เกมหลุด
โอ้แต้มโอ้สุดยอด
เกมหลุด